ขออนุญาตข้ามไปห้างเพื่อน my friend เออตอนนี้กูจะเป็นอาจารย์ครูผู้ผู้ฝึกสอนอยู่ที่อุดรธานีนะ ถ้าเข้ามาในเขตโรงเรียนกูนะ ภาพหลังคาไว้ก่อน อาจารย์สามารถที่กู ทำได้ทีแรก อ่าอุดรธานีตรงนี้นะอ่าอาจารย์สามารถได้ แล้วทีนี้ จะได้ สปีดการ์ดแล้วที่กันพ่อนะ แล้วทีนี้ กูบอกว่า เวลาเข้ามาในเขตตรงนี้ปุ๊บ ห้ามให้อาจารย์ทุกคน ไปซักไซ ไล่เรียง ประวัติที่ผ่านมา ใครที่เดือดร้อนในเรื่องการเงินอย่างเดียว จะไม่มีการซักไซ ไล่เรียงเพื่อที่จะเอาคดีมาต่อสู้ แต่ถ้าจะเอาคดีมาต่อสู้ ในเรื่องของความถูกต้อง ให้มาตอนเที่ยง มายื่นใครก็ได้ ให้คัดสำเนามา ให้ส่งมาที่ คนแรกก็คือ นายบุญล้อมด่านขุนทด อยู่ที่โรงเรียนอุดรศึกษาวิทยาหรือว่ากศน.ผู้ใหญ่อุดรธานีหรือ อาสังกัดกศน.อุดรธานี สังกัดกระทรวงศึกษา ยาวไปถึงยุติธรรมยาวไปถึงทั้งหมดเลขสามเลขสามกศกระทรวง ภายในประเทศไทย